Maybe.
อาจจะ
Reached.
ถึง บรรลุ
Much.
มาก
Sure.
แน่นอน
Behind.
ด้านหลัง
Given.
ให้
Glad.
ดีใจ
Naughty.
ซน
Again.
อีกครั้ง
Exists.
มีอยู่จริง
Bar.
บรา ร้านขายเครื่องดื่มประเภทมีแอลกอฮอล์
Aspect.
ด้าน ลักษณะ
Function.
การทำงาน
Iteration.
การวนซ้ำ
Zenith.
สุดยอด จุดที่ตรงศีรษะบนท้องฟ้า
Thank for watching.